ไอ้ขี้งกอันดับหนึ่งแห่งซานหนาน ตอนที่ศูนย์ ลูกน้องประจำร้าน ไอ้ขี้งกอันดับหนึ่งแห่งซานหนาน กูตู่อูเสิง ความฝันสูงสุดของเขาคือ หาเงินเยอะๆได้ได้เป็นเจ้าของร้านในสักวัน <laughs> แต่ความเป็นจริงแล้วเขามีความลับอยู่อย่างหนึ่ง
เออ
นั่นก็คือเขาแอบชอบลูกสาวของตระกูลจูเกอร์มาโดยตลอด จูเกอร์เสี่ยวเยี่ยน หลังจากที่คนขี้งกอย่างเขาบังเอิญรู้ว่าเสี่ยวเยี่ยนชอบนักดาบยอดฝีมือ เขาจึงเริ่มการฝึกฝนดาบด้วยตนเองจนสำเร็จ และได้รับพลังลึกลับโดยไม่คาดคิด พลังนี้นอกจากจะทำให้เขาช่วยเหลือเพื่อน เขายังสั่งสอนคนที่ชอบก่อเรื่องไม่เป็นเรื่อง
บาดแผล
ยังทำให้เขาได้รับพลังฟื้นฟูอันแสนมหัศจรรย์ อู่เฉิงคิดว่าเขาจะได้กลายเป็นนักดาบยอดฝีมือ และแต่งงานกับเยี่ยนจือเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่การปรากฏตัวของบุคคลลึกลับที่ดูเหมือนจะรู้เบื้องหลังของเขา จะนำพาเหตุการณ์อะไรมาสู่อู่เฉิงบ้างนะ ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวาน อู่เฉิงจะเอาตัวรอดได้อย่างไร และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเสี่ยวเยี่ยนจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหน ติดตามก่อนใครได้ที่เพจแครอทชั่งกิโล ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ